สักครู่นะคะ ปรากฏว่า น้องปลาตัวน้อย น้องมัจฉาพร้อมแล้ว แต่ครูเก่งไม่พร้อมนะคะ <laughs> เรียนเชิญครูเก่งเลยค่ะ
ค่ะก็กราบสวัสดีนะคะท่านประธานแล้วก็คณะกรรมการ รวมถึงนะคะพี่ๆน้องๆชาวปฐมวัยทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้ครูเก่งคุณครูเอกลักษณ์เปลี่ยนแก้วนะคะจากโรงเรียนวัดไทหาดพลอยเจเสง ก็จะมานำเสนอกิจกรรมดีๆเพื่อสังคมไทยวัฒนธรรมไทยแล้วก็พร้อมที่จะพัฒนา เด็กปฐมวัยไปด้วยกันนะคะสำหรับ เก่งเองเนี่ยเก่งก็จบจากวิทยาลัยนาฏศิลป์นะคะสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์แล้วก็อีกวุฒินึงก็คือปฐมวัยนะคะแต่ว่า สอบอะ เอาแล้วนะอะยังไง อ๋อมันเขียวๆใช่ไหมมันไม่ได้แช่เย็นไง มันก็จะเขียวนิดนึง <laughs> ไม่ค่ะ ค่ะอีกอันหนึงก็จะเป็นปฐมวัยนะคะเพราะว่าไปสอบนาฏศิลป์ไม่เคยติดอะไรกับเขาเลยเพราะว่ารับน้อยมากค่ะเรารู้ตลาดเราก็เลยเปลี่ยนทางใหม่ไปเรียนอีก5 ปีได้ปฐมวัยมาติดเลยภายในปีที่2ถือว่า วาสนาจะได้มาดูเด็กอนุบาลนะคะพอมาอยู่แล้วเนี่ยไม่อยากไปสอนประถมละอยากสอนอนุบาลตลอดไปมันน่ารักมากขอใช้คำว่ามันน่ารักมากนะคะเพราะว่า คือยังไงอะมัน มีความรู้สึกว่าเด็กตั้งแต่วัยเล็กเนี่ย เราเลี้ยงดูเขาเป็นยังไงเนี่ยเขาจะเติบโตเป็นอย่างนั้นถ้าไม่เจอสังคมที่แย่เกินแล้วเขาจะกลายพันธุ์ในอนาคตถ้าเราปลูกฝัง สำคัญที่สุดเลยถ้าเป็นลูกศิษย์ครูเก่งเนี่ยหนึ่ง ต้องเป็นผู้ที่มีอารมณ์ ดี อารมณ์ดีก่อน แล้วถึงจะมาเป็นคนดี และก็เรียนดีขอเรียนดีลำดับสุดท้ายเลยเพราะว่าอยากให้เขาเป็น สักคนดีก่อน คนดีอารมณ์ดี พอมาเรียนดีเนี่ยมันจะตามมานะคะ เมื่อเช้าท่านศึกษาธิการพูดว่า <laughs> มีอะไรลำบากใจไหมจริงๆอยากจะบอกท่านนะว่าขอเป็นกระบอกเสียงได้ไหมสงสารครูป.1 จังเลยที่เขารู้สึกว่าเขาจะต้องมาเตรียมเด็กประเมินในประมาณเดือน สิงหาหรือไงเนี่ย ซึ่งในความรู้สึกของเราเนี่ย เราเรียนหลักสูตรปฐมวัยเนี่ย ก่อนหน้านี้สอนนาฏศิลป์ก่อนเราจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้เดี๋ยวลูกต้องเขียนอ่านออกเขียนได้ก็พยายามจะเขียนอัดลูกเขียนใจโอ้ยแทบจะฟัดกันตีกันกับลูกแทบตายเพราะไม่ยังไงเขาไม่ได้ แต่ในที่สุดเนี่ยเราก็มาเรียนปฐมวัยเรารู้แล้วว่า จริงๆอ่ะ การเล่นมันจะผ่านการเรียนรู้ของเขาเล่นต่างๆกิจกรรม6หลักที่เราให้เขาเนี่ยกิจกรรมเสรีสร้างเสริมประสบการณ์ กิจกรรมตามมุมเกมการศึกษามันจะหล่อหลอมให้เขาเนี่ย เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ได้ในอนาคต นะคะโดยคุณครูปฐมวัยทุกคนจะรู้ว่าเราควรใช้อะไรใช้การสังเกตแล้วก็บันทึกลงไปว่าเราเนี่ย ได้รับอะไรจากเด็กคนนี้บ้างเด็กคนนี้มีพฤติกรรมเป็นยังไงบ้างนะคะแล้วเราก็จะเกิดความผูกพันกับเขามากนะคะจนเขาเนี่ยออกจากเราไปแล้วถึงเขาออกไปแล้วจะจบไปแล้วเนี่ยเขากลับมาหาเราเราก็จะภูมิใจมากในความที่เขาเนี่ยเป็นคนดีและมีความสุขนะคะอย่างที่บอกว่าครูเก่งเน้นเรื่องการมีความสุขก่อนในห้องเรียนนะคะถึงจะมาเรื่องการพัฒนาเรื่องการเรียนรู้ เพราะว่าถ้าเขา enjoy กับเรามีความสุขกับเราเนี่ยแน่นอนเลยเราป้อนเท่าไหร่เขาเอาหมด นะคะแต่เมื่อเท่าไหร่ที่เรายัดเยียดเขาในสิ่งที่เขาไม่อยากทำอ่ะ ทุกอย่างจบเลย นะคะทุกอย่างจบเลยเดี๋ยวขอชมการแสดงก่อนเลยเพราะเดี๋ยวจะง่วงนอนได้เวลานอนแล้วนะคะขอชมการแสดงก่อนเลยนะคะ นักแสดงพร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะพร้อมสวัสดีท่านผู้ชมหน่อย เดี๋ยวค่อยมารายงานชื่อทีหลัง mini heart ให้ท่านผู้ชมหน่อย โอเค ค่ะเดี๋ยวตอนนี้นะคะก็จะได้รับชมนะคะการแสดงโขนนะคะโขนเด็ก
Power on. USB mode.
จากโรงเรียนวัดไทยหาดพอเจเสง ขอเสียงปรบมือค่ะ อันนี้น้องกรีนนะคะอยู่ชั้นอนุบาล3และปีนี้อนุบาล3ขอเสียงปรบมือให้หนุมานหน่อยค่ะ อันนี้กันดั้มนะคะ เป็นพี่ชายอยู่ชั้นป.1 เพิ่งจะขึ้นไปนะคะ ในที่สุดก็จับได้แล้วนะคะ นอกจากการแสดงโขนนะคะ ซึ่งเป็นมรดกโลกนะคะ ที่ครูเก่งได้นำมาพัฒนาเด็กปฐมวัยนะคะ เราก็จะมีกลองยาวด้วยเชิญมาลูกมานักแสดงกลองยาวมาลูก ค่ะ ใช้คุ้มค่ะมาลูกมามาตรงกลางเลย ถ้าหนูแฝงหนูจะถนัดไหมหรือหนูนั่ง นั่งนั่งนะมานางรำพร้อมค่ะลูก ต้องหัดช่วยเหลือตัวเองค่ะต้องหัดช่วยเหลือตัวเองนางรำยืนไว้ตรงนี้นะคะลูก พร้อมแล้วนางรำพร้อมแล้วนักกลองพร้อมยังลูก เริ่มเลยเริ่มเลย อ๋อเขาต้องโหเดี๋ยวเขาจะโหให้เขาก่อนอ่ะ โหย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  ขอทีเดียวได้ปะเดี๋ยว10 นาทีครูไม่พอลูกเอาขอโหทีเดียวได้ไหมอ่ะโอเค คัดสมาธิคัดสมาธิคัดสมาธิลูกอ่ะ เริ่มเลย จังหวะจบ 1 2 3 4 5 6 7 8เดี๋ยวครูไม่พอ10 นาทีลูกเอามาพร้อม1 2 3 4ไป โอ้ยจบสักทีลุ้นแทบแย่จริงๆเนี่ยเขามีความอดทนนานนานกว่านี้นะคะจะมีความสุขในการเอาถามก่อนว่าสนุกไหมมาที่เนี่ย
สนุกค่ะ
สนุกแล้วหนูชอบไหมลูก
ชอบ
ชอบอะไรที่สุด ชอบอะไร
จับนาง
ชอบจับนางหนูชอบไหมลูก ดั้มมั่ง
ชอบครับ
ชอบนะคะทำไมถึงชอบอ่ะ
เพราะว่าโขนเป็นมรดกโลกครับ
โอ้ใช่นะคะตอนนี้เราได้ เป็นมรดกโลกไปแล้วนะคะโขนแล้วก็ยังมีโนราที่ครูเก่งก็ได้ทำเหมือนกันนะคะแต่ว่า ยังไม่ต่อยอดแต่ปีนี้ตั้งใจไว้แล้วว่าจะเอาราวกระทบไม้มาพัฒนาการเด็กปฐมวัย ที่เลือกเพราะว่า จริงๆแล้วนาฏศิลป์น่ะ มันเป็นอะไรที่หลากหลายและไม่จำเจไม่น่าเบื่อมันเป็นอะไรที่ active learning ที่เด็กได้ลุกขึ้นมาทำกิจกรรมตลอดเวลาแต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะสอดแทรกในด้านอารมณ์สังคมสติปัญญา จิตใจให้กับเด็กได้ยังไงนะคะอันนี้คือสำคัญที่เราจะไปสอดแทรกตรงไหนนะคะแต่ว่าที่รู้ๆเนี่ยเวลาเขามาทำอย่างเงี้ยเขาจะมีความสุขอายไหมหนูอายไหมเวลามาทำหนูอายไหม
ไม่อาย
ไม่อายนี่ไงได้ความกล้าแสดงออกแล้วนะคะด้านสังคมหนูมีความสุขไหมคะลูก
มีครับ
ด้านจิตใจได้แล้วกล้ามเนื้อนะคะจะสังเกตดูว่าเขาสามารถขยับกล้ามเนื้อมัดเล็กมัดใหญ่ได้อย่างคล่องแคล่วเลยนะคะเพราะว่า จะฝึกกันตั้งแต่4 ขวบถ้ามาอยู่กับที่โรงเรียนวัดไทยหาดพลอยเจเสงนะคะก็ฝากด้วยถ้าใครมีลูกมีหลานก็อยากให้โรงเรียนเรามีประชากรเยอะๆก็มาฝากที่เรียนที่โรงเรียนวัดไทยหาดพลอยเจเสงนะคะท่านผอ.เกตฝากเอาลูกมาเรียนได้นะคะ ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะก็นอกเหนือจากกิจกรรมตรงนี้แล้วหนูนั่งพับเพียบก่อนนะคะ การ ฝึกโขนเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยจะฝึก จารีตประเพณีไทยขนบธรรมเนียมประเพณีไทยด้วยนะคะเดี๋ยวเอาชฎาออกก่อน ด้านนี้ก็จะเป็นการฝึกมารยาทด้านสังคมนะคะ
นักเรียนทั้งหมดการ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10นักเรียนทั้งหมดกราบ
ค่ะ จริงๆฝึกงานแบบนี้นะคะจริงๆฝึกเป็นชั่วโมงนะคะกับการเรียนพื้นฐานแบบนี้แล้วก็ไม่ได้นับน้อยอย่างนี้นับเป็นร้อยครั้งนะคะเขาได้ความอดทนแน่ได้กล้ามเนื้อมัดเล็กมัดใหญ่แน่นอนนะคะ แล้วก็ ในความภาคภูมิใจเมื่อปีพ.ศ. 2565 นะคะครูเก่งแล้วก็ลูกๆโรงเรียนวัดชายหาดพลอยเจเสมได้มีโอกาสได้ทำการแสดงโขนต่อหน้าพระพักตร์สมเด็จพระเทพนะคะเมื่อ พระองค์นำคณะทูต 72 ประเทศมาที่มูลนิธิชัยพัฒนา แล้วก็ เราได้รับโอกาสนะคะจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ให้นำการแสดงโขนของนักเรียนไปแสดงหน้าพระพักตร์ แล้วก็ อันที่สุดเลยก็คือว่าจริงๆเราไม่มีคิวที่เราจะได้เข้าเฝ้ารับเสด็จแต่พระเทพ ให้เขาเรียกว่าอะไร แม่นมหรือเลขาอะไรอย่างเงี้ยก็เดินตามเดินข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวเชิญคุณครูแล้วก็นักเรียนเข้าเฝ้ารับเสด็จด้วยนะคะเลยได้ภาพที่ใกล้ชิดพระองค์ มากขนาดนั้นแล้วพระองค์ก็ทรงตรัสว่าเก่งเก่งมากเด็กๆเก่งมากลูกอย่างเงี้ยก็มันก็ทำให้รู้สึกว่าภูมิใจในสิ่งที่เรา ทำมานานแล้วแล้วก็ ประสบผลสำเร็จที่มี หน่วยงานในจังหวัดสมุทรสงครามหน่วยงานต่างๆเนี่ยเห็นความสำคัญและก็เข้าใจจริงๆว่าเราไม่ได้ทำเพื่อผลประโยชน์เราทำเพื่อพัฒนาเด็กและก็อนุรักษ์ วัฒนธรรมไทยให้คงอยู่อันนี้คือหัวใจของเก่งในการทำงานคือเก่งอยากทำแค่ตรงนั้นไม่อยากเป็นคนเด่นคนดังคนเก่งอะไรแต่อยากแค่ให้เด็กมีพื้นที่ได้แสดงออกศักยภาพในความเป็นไทยแล้วก็อยากให้เขาเนี่ย ได้กล้าแสดงออกแล้วก็ ที่สำคัญก็คือเป็นคนดี ไม่แข่งแย่งไม่แข่งขันแต่ขอให้เป็นการเผยแพร่และอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมไทยไว้นะคะ ครบ10 นาทีหรือยังคะ
เกินแล้วค่ะ
ทำไมไม่เคาะระฆังล่ะคะ
เห็นรูปเลย
อ่ะจริงๆอ่ะนะคะอันนี้เก่งตั้งก็คือตั้งใจทำมาก็คือแต่ว่ามันก็อะไรอ่ะก็ส่งไปในไลน์นะในไลน์กลุ่มถ้าอยากดูไปติดตามรับชมได้เลยนะคะส่วนสื่อต่างๆก็เราก็จะทำเป็นลักษณะ ศิลปะประดิษฐ์นะคะอันนี้คือ เขาก็มันจะเป็นของเล่นพื้นบ้านนะคะหน้ากากพื้นบ้านนะคะ แล้วก็จะมีหุ่นก็จะมีเยอะค่ะมี pop-up อีกแล้วก็มีปั้นดินน้ำมันอีกนะคะแต่ว่าวันนี้คือถ้าขนมาจริงๆเราต้องเช่ารถ10 ล้อค่ะ <laughs> นี่ก็จะเป็นหุ่นถุงมือที่เด็กๆเขาทำ อนุบาล2ก็จะไม่ได้ระบายสีก็ยังไม่ถึงขนาดนี้แต่ว่าถ้าเป็นอนุบาล3เป็นผลงานอนุบาล3เนี่ยเราก็จะได้ผลงานที่ออกมาค่อนข้างสวยนิดนึงนะคะแต่ว่าศิลปะเด็กไม่มีคำว่าสวยหรือไม่สวยอนุบาล2ทำไม่สวยก็คือสวยของเขานะคะเราต้องให้คุณค่ากับ อะไรอะคุณค่าของงานเด็กทุกชิ้นที่เขาทำส่งเรานะคะเด็กๆอยากกลับบ้านหรือยังคะ
ยังค่ะ
อ้าวยังติดใจซะอย่างนั้นอ่ะมายืนขึ้นยืนขึ้นเดี๋ยวเรามาขอบพระคุณท่านผู้ชมกันหน่อย เดี๋ยวบอกท่านผู้ชมหน่อยทำไมถึงมีความชอบในการเรียนนาฏศิลป์
เพราะว่า หัวมีการสร้างยากและต้องใช้ความอดทนอะ
อ๋อต้องใช้ความอดทนนะคะอ่ะทำไมหนูถึงชอบเรียนนาฏศิลป์คะ
ใช้ความอดทนแข็งแรง
นี่ลอกการบ้านเขาปะเนี่ยลอกเขาเลยเนี่ย นะคะก็สองคนนี้ก็ตอนนี้ ปีคนนี้จะขึ้นป.1 ไปแล้วก็หนูก็ต้องปั้นใหม่เป็นอนุบาล2อันนี้เป็นพี่ใหญ่แล้วก็อยู่อนุบาล3นะคะ ไปที่ไหนเนี่ยตอนนี้ผู้ว่าชอบมากเขาก็จะจำสองคนนี้ได้เพราะว่าผู้ว่าเขาเจอกันตั้งแต่อันนี้อยู่อ.2อันนี้คนนี้อยู่อ.3นะคะก็จะจำกันได้อ่ะมาขอบพระคุณท่านผู้ชมหน่อยลูก1 2 3
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะฝากติดตามผลงานโรงเรียนวัดท่าสาครเกษมด้วยนะคะ วันนี้มีการแสดงที่ถนนคนเดินนะคะที่ ท่าเรือแสงวันนี้ไปรับชมได้นะคะ
อ๋อ ครูเก่งจะรีบกลับเพราะว่าจะไปแสดงที่ถนนคนเดินใช่ไหมคะอ๋อ
ไม่รีบค่ะเดี๋ยวหนูนั่งฟังจนจบนี่แหละค่ะ
ครูเก่งอย่าเพิ่งกลับนะคะเดี๋ยวท่านคณะกรรมการจะคุยด้วย
มีเลี้ยงข้าวเย็นไหมคะ <laughs> ได้ค่ะ
อ่า น้องๆไปเตรียมตัวต่อได้ค่ะ ครูเก่งจบไหมคะ
จบค่ะ
เรียนเชิญท่านคณะกรรมการค่ะ คณะกรรมการเหลือเวลาไม่เกิน5 นาทีนะคะครูเก่งกินเวลากรรมการไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
ที่นำเสนอต่อเนื่อง
อ๋อโอเคค่ะงั้นเชิญท่านที่สองเลยนะคะ